สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์เกาหลีที่มีชื่อเรื่องว่า Moving เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้รับการถ่ายทอดพลังพิเศษจากครอบครัว ซึ่งพวกเขาต่างก็เป็นสุดยอดฝีมือ ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเกาหลี และหลังที่พวกเขารู้ว่า โลกใบนี้มันกลับไม่ได้มีแค่พวกเขาที่มีพลังพิเศษ จึงทำให้ชีวิตของวัยรุ่นของพวกเขาที่กำลังเป็นอยู่นั้น มันก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่แฟรงค์ได้รับคำสั่ง ให้ตามลบพวกกลุ่มคนที่มีพลังพิเศษที่ทำการปลดเกษียณแล้ว ให้เขานั้นทำการฆ่าปิดจ็อบพวกเขาทิ้งซะ โดยที่เขาก็หารู้ไม่ว่านอกเหนือจากคนกลุ่มวัยเกษียณแล้ว มันก็จะมีพวกกลุ่มวัยรุ่นที่มีพลังพิเศษรุ่นใหม่ๆได้ถือกำเนิดขึ้น ผ่านการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 3 หลังที่บงซอกพาฮีซูมาซื้ออะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมันก็แน่นอนล่ะ เนื่องจากวัยรุ่นอย่างพวกเขาก็ได้เงินค่าขนมกันมาไม่เยอะ ทางด้านบงซอกเขาก็เลยเลือกเมนูข้าวปั้นที่มันก็เป็นโปร1แถม1บวกกับมาม่ากันคนละกล่อง เอามากินเป็นมื้อเย็นของวันนี้ ส่วนทางด้านฮีซู เธอก็ตัดสินใจที่ซื้อพลาสเตอร์ปิดแผล ที่ตัวของเธอก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้บงซอกล้มเมื่อเช้านี้ และหลังที่พวกเขาทั้งคู่นั่งกินละมายอนที่ด้านหน้าร้านสะดวกซื้อ แต่ทันใดนั้น พอบงซอกเห็นว่าทางด้านบังกีซูที่ไม่ยอมเข้าเรียนตั้งแต่ช่วงเช้า แถมตอนนี้เขาก็ยังเดินหมดสภาพ เหมือนกับถูกใครบางคนซ้อมจนได้รับบาดเจ็บ แต่พอทางด้านบงซอกคิดที่เดินไปช่วยเพื่อนนักเลงคนนี้ จึงทำให้ฮีซู เธอก็เลยพูดตอบกลับไปว่านายก็อยากเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ มันก็น่าจะดีกว่า ก่อนที่ด้านบงซอกจะพูดบอกกับเธอ ว่ากีซู เขาก็ไม่น่ายอมให้ใครซ้อมโดยง่ายเพราะตัวของเขานี่แหละก็เป็นตัวพ่อของเรื่องต่อยตี และหลังที่พวกทั้งคู่หม่ำมื้อเย็นกันเสร็จแล้ว แต่ก่อนที่กลับบ้าน พวกเขาก็ต้องแวะกลับเข้าไปที่ด้านในโรงเรียน เพื่อเข้ามาทำความสะอาดห้องน้ำตามคำสั่งของครูชเว โทษฐานที่เมื่อเช้านั้น พวกเขาต่างก็มาสาย จึงทำให้ด้านบงซอกที่มาสายเป็นกิจวัตรประจำวัน เขาก็เลยสอนเทคนิคการถูพื้นให้กับทางด้านฮีซูไป และหลังที่เธอทำความสะอาดห้องน้ำหญิงจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็เลยรีบเอาพลาสเตอร์ที่เธอซื้อมานั้น เอามาแปะแผลที่ข้อศอกกับบงซอก และหลังที่เธอติดเสร็จ และเดินออกไปจากห้องน้ำชายด้วยความฟินแบบขั้นสุดมันก็เลยทำให้ตัวของบงซอกก็เลยลอยขึ้นจากพื้นก่อนที่น้ำฝักบัวนั้นมันจะฉีดพุ่งเลอะตัวของเขาจนชุ่มฉ่ำเพราะมันก็ดูเหมือนกับว่าทุกครั้งที่ฮีซูเธอสัมผัสหรือถูกร่างกายของเขาตัวของบงซอกเขาก็จะเสียทรงจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และหลังจากเสร็จแล้วพวกเขาต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน และเช้าวันต่อมาซึ่งเช้านี้หลังที่พวกเขาต่างเดินทางมาโรงเรียนตามปกติแต่พอเห็นว่าทางด้านกีซูเขาก็ไม่ได้มาจึงทำให้บงซอกกับฮีซูก็เลยเริ่มสงสัยแต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดบอกกับคุณชเวแต่อย่างใดและหลังเลิกเรียนของวันนี้เองทางด้านฮีซูเธอก็พยายามซ้อมวิ่งที่บริเวณลานสนามกีฬาที่ด้านหน้าของโรงเรียนซึ่งพอบงซอกเห็นแบบนี้เขาก็เลยรีบวิ่งไปเปิดไฟทั่วทั้งโรงเรียนเพื่อคอยเป็นแสงสว่างให้กับสาวที่เขานั้นแอบปลื้มจึงทำให้ทางด้านฮีซูนั้นเธอก็เลยยิ้มแก้มแทบแตกเพราะเธอก็ดีใจที่มันก็มีคนคอยเป็นห่วงเธอขนาดนี้ส่วนทางด้านแฟรงค์หลังที่เขาเห็นรูปถ่ายของลูกชายของมนุษย์ไฟฟ้าที่เขาก็เพิ่งทำการปิดจ็อบมาเขาก็เลยทำการแวะมาดูลาดลาวที่บริเวณหน้าโรงเรียนจองวอนก่อนที่ถูกทางด้านลุงรปภ.ที่คอยดูแลอยู่นั้นไล่เขาขับรถกลับออกไป และหลังที่ฮีซู เธอยอมพูดบอกกับพ่อว่าเธอนั้นก็อยากจะสอบเข้าวิทยาลัยพละศึกษาเพื่อเธอจะได้ใช้ทุนและเรียนอยู่ที่โซลจึงทำให้เช้านี้พ่อของฮีซูเขาก็เลยทำการค้นหาข้อมูลของโรงเรียน ส่วนทางด้านนางเอกเช้านี้ทางด้านคูชเวเขาก็แวะเข้ามาติวเข้ม ทั้งการกระโดดสูงทั้งวิ่งและก็ซิทอัพก่อนที่มาสอนท่าทางการขว้างลูกบอลเพื่อใช้ในการทดสอบกีฬาแฮนด์บอล และพอเลิกเรียนวันนี้เธอก็รีบเข้ามาทำการฝึกซ้อมต่อโดยที่เธอก็ไม่ได้ทันสังเกตว่าก่อนหน้านี้หัวหน้าห้องเขาก็อยู่ที่ด้านบนชั้น2ของโรงยิมและหลังที่บงซอกตามเข้ามาที่ด้านในเพื่อมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับเธอ และทันที่เห็นฮีซูเธอกระโดดลงมาผิดท่าจนมันก็อาจจะทำให้ข้อเท้าของเธอนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจึงทำให้บงซอกเขาก็เลยรีบพุ่งกระโดดตัวเพื่อหวังมาช่วยรับเธอเอาไว้แต่เนื่องจากตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถควบคุมการลอยตัวของตัวเองได้จึงทำให้เขาก็เลยหน้าขมำล้มไม่เป็นท่าและหลังที่พวกเขาพูดคุยกันทางด้านฮีซูเธอก็ขอร้องให้บงซอกช่วยมานั่งทับขาให้แต่การนั่งทับขาสาวสวยอย่างทางด้านฮีซูนั้นเขาก็เลยต้องใช้วิชาพยายามอดกลั้นถึงขั้นสุดเพราะตัวของเขาในตอนนี้มันก็ต้องนั่งจับขา และก็อยู่ใกล้เธอแบบระยะห่างกันไม่ถึงฝ่ามือ ซึ่งก็แน่นอนล่ะมันก็เลยทำให้ตัวของเขาก็เลยเกิดอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ก่อนที่ลอยพุ่งข้ามตัวฮีซูไปที่กลางสนามจนทำให้ตัวฮีซูนั้นเธอก็ต้องประหลาดใจซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้บงซอกเขาก็เลยรีบวิ่งออกไปที่ด้านนอกพร้อมพูดบอกกับฮีซูไปว่าฉันก็ต้องรีบไปทำความสะอาดห้องน้ำแล้วและหลังที่ทุกคนกลับออกไปแล้วจึงทำให้หัวหน้าห้องอย่างอีคังฮุนเขาก็เลยเดินลงมาและพอเขาเห็นความสนิทสนมของฮีซูกับบงซอกมันก็ยิ่งทำให้ตัวของเขานั้นก็อดอิจฉาบงซอกไม่ได้เขาก็เลยตัดสินใจกระโดดฝากลอยฝ่ามือเอาไว้ที่บริเวณกำแพงโรงยิมแห่งนี้เพื่อระบายอารมณ์ที่อัดอั้นอยู่และภาพก็ตัดมาที่วันต่อมาซึ่งวันนี้ทางด้านฮีซูเธอก็แวะเข้ามาฝึกซ้อมพร้อมกับคิดถึงเรื่องที่เธอเห็นเมื่อวานตอนที่บงซอกก็ลอยตัวข้ามตัวของเธอไปและหลังที่เธอฝึกซ้อมเสร็จเธอก็พูดชวนให้บงซอกออกไปหาอะไรกินกับเธอในคาบวิชาทบทวนความรู้หลังเลิกเรียน เพราะตัวเธอนั้นก็อยากทดสอบอะไรบางอย่างก่อนที่เธอจะพูดบอกกับบงซอกไปว่าเธอก็ลืมรองเท้าวอลเล่เอาไว้ที่ห้องเรียนซึ่งพอได้ยินแบบนั้นมันจึงทำให้บงซอกก็เลยรีบอาสาไปเอารองเท้ามาคืนให้กับเธอทางที่ตอนนี้ฝนมันก็กำลังตกโปรยปรายลงมาอย่างหนัก และหลังที่ฮีซูแอบตามบงซอกกลับเข้ามาที่ด้านในโรงเรียนแล้ว และพอเธอเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนของบงซอกที่หายไปเธอก็เลยคิดว่าหรือเรื่องที่เธอคิดนั้นมันจะเป็นเรื่องจริง ทั้งที่รถเมล์ที่ด้านหน้าของโรงเรียนและก็เรื่องที่เกิดขึ้นที่ด้านในโรงยิมเมื่อวันก่อน แต่พอทางด้านบงซอกเดินออกมาจากห้องและพอเธอเห็นว่ารอยเท้าที่หายไปของบงซอกนั้นนั่นก็เป็นเพราะเขาก็ถอดรองเท้าเดินต่างหาก แต่ในขณะที่พวกทั้งคู่กำลังนั่งพูดคุยกันที่ตรงบันไดทางขึ้นของโรงเรียนอยู่นั้นทางด้านฮีซูเธอก็เอื้อมมือไปจับพลาสเตอร์ติดแผลของทางด้านบงซอกมันจึงทำให้ครั้งนี้เขาก็ถึงกับเสียศูนย์จนทำให้ท้ายที่สุดแล้วตัวของบงซอกก็ค่อยลอยสูงไปจนติดพื้นเพดานของอาคารเรียนและตอนที่3ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่4ซึ่งพอทางด้านฮีซูเห็นแบบนี้ เธอก็ถึงอ้าปากค้างก่อนที่ด้านบงซอกจะพูดตะโกนบอกให้ฮีซูนั้นรีบเอากระเป๋าเป้เพื่อพยายามถ่วงตัวของเขาให้กลับลงไปที่ด้านล่างแต่ทว่าน้ำหนักของกระเป๋าเป้ที่บงซอกสะพายนั้นมันก็หนักเกินกว่าที่ฮีซูเธอจะยกส่งให้ตัวของเขาจึงทำให้เธอต้องตัดสินใจที่กระโดดพุ่งตัวของเธอนั้นไปจับตัวของบงซอกเพื่อใช้น้ำหนักตัวของเธอกดร่างกายของเขาลงกับพื้น และหลังจากนั้นเธอก็กอดเขาจนแน่นพร้อมกับค่อยๆดึงแขนของบงซอกเอาไว้เพื่อพยายามพาเขาเดินกลับไปส่งที่บ้านซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นทางด้านลุงรปภ.เขาก็จะเห็นทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดของโรงเรียนส่วนตอนนี้หลังที่ฮีซูค่อยๆพาบงซอกเดินฝ่าสายฝนจนกลับมาถึงที่ร้านนำซานทงคัตสึและพอแม่เห็นว่าวันนี้ลูกชายของเธอก็เดินกลับมากับสาวสวยแถมเธอก็ยังเกาะแขนของลูกชายแบบไม่ยอมห่าง ก่อนที่เธอจะทำเมนูพิเศษของร้านให้กับด้านฮีซูกินและภาพก็ตามที่แฟงหลังที่วันนี้เขาก็เดินทางตามมาเก็บลบคนที่มีพลังพิเศษวัยเกษียณที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งพร้อมกับปลอมตัวเข้ามาเป็นลูกค้าร้านทำผม และในขณะที่เขาก็กำลังให้เจ๊เจ้าของร้านทำการสระผมให้เขาก็พูดบอกกับเจ๊คนนี้ไปว่าคุณก็คือนาจูใช่ไหม และพอได้ยินแบบนี้เธอจึงกระหน่ำแทงใส่แฟรงค์และพอเธอรู้ว่าแฟรงค์เขาก็มีพลังฟื้นฟูร่างกายจึงทำให้เธอก็ตัดสินใจรีบวิ่งไปเอาปืนที่เก็บซ่อนเอาไว้ก่อนที่ใช้พลังของเธอในการมองทะลุผ่านกำแพงเล็งยิงใส่ทางด้านแฟรงค์แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ไม่รอดถูกแฟรงค์จับตัวได้ก่อนที่ใช้กรรไกรตัดผมของร้านของเธอทำการฆ่าปิดจ็อบนาจูจนตายเป็นเหยื่อรายที่3และพอแฟรงค์รู้ว่านาจูเธอก็แอบเก็บซ่อนลูกเอาไว้มันก็เลยทำให้เขาก็เลยพยายามค้นหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง และภาพก็ตัดกลับมาที่บงซอกกับฮีซูซึ่งระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งกินทงคัตสึกันอยู่นั้น ซึ่งถึงแม้ว่าตัวของเธอจะกินลามายอนมาก่อนหน้านี้จนอิ่มแน่นท้องแล้วแต่ฮีซูเธอก็พยายามกินให้หมดทั้งทงคัตสึจานโตและไหนจะมีแอปเปิลกองโตอีกที่แม่ของด้านบงซอกนั้นเธอยกเดินมาให้ ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะขึ้นไปที่ด้านบนและพูดคุยกันถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นว่าฉันก็แอบอิจฉานายนะที่นายก็สามารถกระโดดลอยสูงได้มากกว่าฉันก่อนที่ทางด้านบงซอกจะยอมบอกความลับของตัวเองให้กับเธอได้รู้ว่าตั้งแต่ที่ฉันเกิดมาฉันก็ทำการเอาของหนักๆติดไว้ที่ข้อเท้าของตัวเองเพื่อทำการถ่วงน้ำหนักเอาไว้ ก่อนที่เขาจะพาฮีซูเดินไปที่ห้องนอนของเขาว่าชีวิตของเขามันก็ไม่ได้น่าอิจฉาเพราะตอนที่เขาหลับเขาก็ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้และการที่เขาต้องกินให้เยอะ นั่นก็เป็นเพราะเขาต้องการเพิ่มน้ำหนักของตัวเองเพื่อกดให้ร่างกายของเขาตัวติดอยู่กับพื้นก่อนที่ฮีซูเธอจะค่อยๆเดินขยับเข้ามาใกล้และพูดถามว่าทุกครั้งที่นายอยู่ใกล้ฉัน นายก็จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นั่นมันเป็นเพราะว่านายแอบชอบฉันหรอ และทันทีที่เธอพูดจบตัวของบงซอกนั้นเขาก็ลอยเด้งดึงดังจนตัวติดเพดานห้องจนแม่ของเขานั้นก็เลยใช้พลังหูทิพย์ของเธอทำการแอบฟังลูกชายกับฮีซูที่กำลังพูดคุยกันอยู่และหลังที่บงซอกกลับลงมานั่งได้แล้วเขาก็พูดถามฮีซูไปว่าเธอไม่ตกใจบ้างหรอที่เห็นว่าตัวของฉันนั้นก็สามารถลอยได้ฮีซูก็เลยพูดตอบกลับไปว่าโลกนี้มันก็มีคนหลากหลายประเภทมีทั้งประเภทฉันและก็ประเภทนายและฉันก็จะเก็บความลับให้นายเองเพราะตัวของนายนั้นมันก็ไม่ได้แปลกแต่แค่แตกต่างและก็พิเศษมากกว่าคนอื่น และพอแม่ของบงซอกได้ยินแบบนี้เธอจึงรู้สึกปลื้มใจที่ลูกชายของเธอนั้นก็ได้มีโอกาสคบเพื่อนที่ดีอย่างด้านฮีซู และหลังที่เธอก็กำลังกลับบ้านแม่ก็เลยพูดบอกกับบงซอกให้เขานั้นเดินถือร่มเดินมาส่งฮีซูแต่โดยความซื่อบื้อของบงซอกพอฮีซูบอกกับเขาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันใส่เสื้อกันฝนวิ่งไปขึ้นรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์เองจึงทำให้เขาก็เลยเดินคอตกกลับบ้านก่อนที่แม่จะพูดบอกกับลูกชายจอมซื่อบื้อของเธอไปว่าแกทำอะไรลงไปทำไมปล่อยให้แฟนสาวเดินตากฝนกลับบ้านคนเดียวล่ะจะมีผู้หญิงที่ไหนกันที่ยอมเดินมาส่งแกถึงที่บ้านถ้าเธอไม่ได้สนใจลูกและทำไมเธอถึงได้ยอมนั่งคุยกับแกในห้องนานเป็นชั่วโมงและดูสิ่งที่เธอทำสิเธอพยายามกินแอปเปิลที่แม่นั้นปลอกให้จนหมดเกลี้ยงเพื่อไม่ให้แม่นั้นเสียน้ำใจแค่นี้มันก็ดูออกแล้วว่าเธอแคร์ลูกมากขนาดไหนและพอบงซอกได้ยินแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งตามทางด้านฮีซูไปพร้อมกับตัดสินใจกระโดดลอยตัวเพื่อไปให้ถึงเธอให้เร็วที่สุดซึ่งพอฮีซูเห็นแบบนี้เธอก็ถึงกับพูดอุทานว่าเท่จัง ก่อนที่ยิ้มแก้มไม่ยอมหุบเพราะนอกจากพ่อบงซอกเขาก็เป็นผู้ชายคนที่สองที่คอยเป็นห่วงเธอก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะพากันเดินไปขึ้นรถเมล์ที่จอดรอทางด้านฮีซูอยู่ส่วนตอนนี้ทางด้านพ่อของฮีซูหลังที่เขาได้รับออเดอร์ไก่ให้มาส่งที่ตึกตึกเดียวกันกับร้านทำผมที่ด้านนาจูเปิดอยู่จึงทำให้เขาก็ได้พบกับแฟรงค์ที่โถงทางเดินโดยบังเอิญแถมพ่อของบงซอกเขายังตัดสินใจที่แจกน้ำบัตรร้าน พร้อมกับพูดบอกโปรให้กับแฟรงค์รู้ว่าที่ร้านของผมถ้าหากคุณซื้อไก่ทอดครบ10ดวงเราก็จะแถมฟรี1ตัวทันทีและหลังที่เขาเอาไก่ทอดมาส่งให้กับลูกค้าที่ร้านขายมือถือมือสอง ชายที่เป็นเจ้าของร้านคนนี้เขาก็เลยพยายามพูดจากวนทางด้านจางจูวอนพ่อฮีซูพูดจากวนเขาไม่ยอมหยุดพร้อมกับพูดบอกกับจูวอนไปว่าวันนี้ฉันก็ไม่ได้พกเงินสดหรอกนะก่อนที่ทำการไถบุหรี่และพูดบอกกับจูวอนอีกว่าพรุ่งนี้แกค่อยเอาเครื่องรูดบัตรกลับมาเอาเงินที่ร้านชั้นใหม่ก็แล้วกัน เช้าวันต่อมาซึ่งวันนี้เองทางด้านบงซอกเขาก็พยายามหวีผมเป๋เพื่อให้ฮีซูนั้นเธอประทับใจ และพอพวกคนทั้งคู่เดินเข้ามาที่ด้านในโรงยิมและเห็นฝ่ามือของใครบางคนที่เอามาประทับเอาไว้ที่กำแพงพวกเขาก็ถึงกับงงว่าใครกันที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ก่อนที่บงซอกจะพูดบอกกับฮีซูไปว่าต่อจากนี้ฉันจะมาอยู่เป็นเพื่อนของเธอตอนที่เธอนั้นกำลังฝึกซ้อมจึงทำให้ฮีซูเธอก็เลยพูดบอกกับบงซอก ว่ามันก็ไม่ใช่แค่นายหรอกนะที่มีความลับก่อนที่เธอจะตัดสินใจพูดบอกความลับของเธอไปว่าตัวของนายนั้นนายก็สามารถบินได้ส่วนความลับของฉันนั่นก็คือตัวของฉันไม่มีวันที่จะเจ็บตัวและตอนที่ 4 ของ Moving ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ